ครับก็ตั้งแต่หลุดไปก็ เราเป็นคนไทยเราก็เชียร์ทีมชาติไทยอยู่แล้วครับก็ ไม่ว่าจะรายการไหนพวกก็ส่งกำลังใจให้กับน้องๆทีมชาติไทยที่ทำหน้าที่ก่อนหน้านี้ทุกคนครับ
บทบาทครั้งนี้เหมือนเล่นเป็นคือชื่อประกาศออกมาเป็นกองกลางที่ผ่านมาเหมือนกับเป็นแบ็กซ้ายอย่างเงี้ยมีทั้งซ้ายและเล่นกลางบ้างครั้งนี้บทบาทของเราเป็นยังไงบ้าง อายุพักสั้น
ครับก็ ผมก็เคยเล่นกองกลางในยุคของก่อนหน้านี้มาตอนมิซูบิชิ
ครับ
ในปี 2022 ก็เคยเล่นกองกลางมาแต่ว่ามันแตกต่างกันเพราะว่าในตอนนั้นก็เป็นระดับอาเซียนแต่ในตอนนี้มันคือก็ระดับเอเชียในเอเชียนคัพก็มันก็ความยากความง่ายมันอาจจะต่างกันอะไรเงี้ยครับแต่ว่าก็ผมก็ยังเป็นตัวเลือกในตำแหน่งแบ็กซ้ายดีถ้าให้ชอบก็ผมก็ยังชอบในตำแหน่งแบ็กซ้าย ในตำแหน่งแบ็กซ้ายอยู่ดีครับเพราะว่าก็เป็นในตำแหน่งที่เรา เล่นมาตั้งแต่แรกตั้งแต่เริ่มเล่นฟุตบอลมาก็ยังชอบในตำแหน่งแบ็กซ้ายแต่ว่าทั้งนี้ทั้งนั้นก็อยู่ที่ โค้ชฮัสซันมองเห็นเองว่า จะใช้เราในตำแหน่งไหนในตอนนี้ ก็พร้อมที่จะเล่นได้ทุกตำแหน่งครับ
พี่อุ้มอาจจะผ่านเกมที่กดดันมาเยอะกับทีมชาติครับเกมกับศรีลังกาเนี่ยพี่ว่ามันกดดันมากน้อยแค่ไหนในมุมของพี่อุ้มเอง
แน่นอนครับมันกดดันมากมากมากแน่นอนอยู่แล้วเพราะว่าในก่อนหน้านี้มันมี หลายกระแสแล้วก็มันทำให้มากดดันในผลงานทีมชาติไทยกดดันกับตัวนักกีฬาเองทุกคนอะไรเงี้ยก็เรารู้อยู่แล้วว่าแรงกดดันมันมากจริงๆในครั้งนี้ครับก็เชื่อว่าทุกคนที่เข้ามาใน23คนในครั้งนี้รู้ถึง ความกดดันในตอนนี้แล้วก็ทุกคนตอนนี้ต้องมีสมาธิกับ การซ้อมแล้วก็วิธีการเล่นที่เราจะเล่นกับสิงคโปร์และต่อยอดไปที่เกมศรีลังกาครับก็เชื่อมั่นในน้องๆแล้วก็เพื่อนร่วมทีมทุกคนในตอนนี้ว่าจะสามารถเก็บ3แต้ม ในความกดดันในครั้งนี้ได้ครับ
ท้ายแล้วครับถึงแฟนบอลทีมชาติไทยหน่อยครับพี่อุ้มครับ
ครับก็ฝากถึงแฟนบอลทีมชาติไทยทุกคนนะครับก็อยากให้เข้ามาเชียร์ใน การอุ่นเครื่องกับแมตช์สิงคโปร์นะครับก็ทุกคนก็จะพยายามโชว์ศักยภาพออกมาให้เต็มที่ครับแล้วก็ เพื่อ ยกระดับตัวเองแล้วก็ไป เตรียมพร้อมในการเล่นกับศรีลังกาในวันที่ 18 นี้ครับก็ ฝากมาเชียร์แล้วก็เป็นกำลังใจให้กับทีมชาติไทยด้วยครับ